นายพูนพงษ์ นยนาภากรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเนี่ยบอกว่าจากการลงพื้นที่ภาคเหนือเพื่อติดตามสถานการณ์ของลำไยนั้นพบว่า8 จังหวัดภาคเหนือนะคะก็คือเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายพะเยาลำปางตากแพร่และก็น่านมีปริมาณผลลำไยถึง 1,064,242 ตันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะทางนี้ค่ะก็ได้จัดทำมาตรการ 7 มาตรการ 25 แผนงานที่จะจำหน่ายในห้างค้าปลีกค้าส่งจุดจำหน่ายปั๊มน้ำมันด้วยผลผลิตลำไยแปรรูปด้วยทั้งอบแห้งส่งออกต่างประเทศตั้งเป้าหมายนะคะระบายผลไม้เนี่ย
ครับ
950,000 ตันพร้อมทั้งตั้งวอรูมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เร่งเปิดตลาดศักยภาพใหม่ๆทั้งจีนอินเดียอินโดนีเซียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยค่ะรวมถึงจะเพิ่มช่องทางออนไลน์ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะจะได้
ครับ
เร่งนะคะ ขยายส่งออกนะลำไยที่ล้นอยู่ตอนนี้นะคะ
อืม ครับ